สวัสดีครับพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ กลับมาพบกับพี่เอกเหมือนเคยนะครับ วันนี้นะครับ พี่เอกนะครับก็เห็นข่าวนะครับ สถานการณ์ น้ำท่วมนะครับ ก็เลยมีแนวความคิดนะครับ จะมาสอนน้องๆนะครับ ถ้ามีน้ำท่วมแล้วก็ต้องมีเรือ นะครับ วันนี้นะครับพี่เอกก็เลยจะมาสอน การพับเรือนั่นเองนะครับ เพื่อไม่การเสียเวลานะครับ ก็ มาดูพร้อมกันเลย ครับ อุปกรณ์ของเราก็มีกระดาษ A4 1 แผ่นนะครับ แล้วก็ ไม้บรรทัดนะครับสำหรับ รีด นะครับ ขั้นตอนที่1นะครับ นี่นะ พับกระดาษนะครับ ครึ่งแบบนี้ ในแนวตั้งในแนวนอนนะครับ ใช้บรรทัดรีดนะครับ ครับ เห็นนะ ทีนี้นะครับ ตามสูตรพี่เอกเลยนะฮะ ให้พับครึ่ง เราได้อย่างนี้แล้วนะ แล้วก็พับครึ่งอย่างนี้นะครับ อีกรอบหนึ่ง ครับ นี้ไม่ต้องรีดมันก็ได้ แล้วก็กางออกนะครับ เราก็จะเห็นรอยตรงกลาง นะครับ แล้วก็ให้พับ แบบนี้ รีดให้เรียบร้อยนะครับ นี้นะครับ แล้วก็พลิกอีกด้านหนึ่งนะครับ มาพับอีกด้านหนึ่ง เรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้แบบนี้ แบบนี้นะครับสองด้านเหมือนกัน นะครับ ขั้นตอนต่อไป ให้น้องๆนะครับ พับส่วนนี้ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวพี่พับให้ดู นี่นะครับ พับทั้งสองด้านแล้วรีดก่อนให้เรียบร้อย พับทั้งสองด้านนะครับ โอเค ของเราก็จะได้ลักษณะแบบนี้ นะครับ แล้ว เรากางตรงนี้ออกนะครับ กางช่องนี้ออก ตรงนี้มันก็จะเป็นแบบนี้นะ แล้วก็ให้พับ เก็บเข้าไป ข้างใดก็ได้นะ ข้างใดข้างหนึ่งครับ เก็บข้างใดข้างหนึ่ง ข้างนี้ก็ได้ ครับ นี่นะครับ แล้วค่อยกางออก กางออก ก็ให้สามเหลี่ยมตัวนี้ ติดกัน ครับ นี่นะ เราก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปให้เราพับอย่างนี้ขึ้นนะครับ พับขึ้น ครับ ทำเหมือนกันทั้งสองด้านเลย โอ้โห รอดไปไหน เราก็จะได้ลักษณะแบบนี้ นะครับ แล้ว กางออก ช่องตรงนี้มันจะมีช่องอยู่นะครับ กางออกนะครับ กางออก นะ แล้วก็ บีบเลย กางออกแล้วก็บีบเลย นะครับ รีดให้เรียบร้อย แล้วก็ ดึงส่วนตัวนี้ออกนะ นะครับ บีบนิดหน่อยนะ ก็ เป็นอันเรียบร้อยนะครับ เรือของเรา จะวางแบบนี้ก็ได้นะครับ สามารถเอาไปลอยน้ำได้นะครับ แต่ก็จะเปียก โอเคนะครับ เป็นอันเรียบร้อยเรือของเรา ก็คลิปนี้นะครับ ก็ให้น้องๆไปฝึกพับกันดูนะครับ เรือ นะครับ ก็มีแค่นี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ บ๊ายบาย